สวัสดีครับ วันนี้จะทำการทดสอบหน่วยน้ำหนักและช่องว่างระหว่างมวลครับ วัสดุอุปกรณ์เทอร์โมมิเตอร์ และที่ตักหินครับ ต่อมาเป็นกระบอกตวงโลหะครับ เครื่องชั่ง ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ชั่งหินให้ได้ สิบห้า กิโลกรัมครับ หลังจากนั้นเรามาชั่งน้ำนะครับ น้ำนี่เราจะเทให้ถึงขอบของกระบอกตวงเลยครับ หลังจากนั้นใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิครับ ขั้นตอนต่อมาเทหินที่ชั่งแล้วนะครับ เทลงไปหนึ่งในสามของกระบอกตวง หลังจากนั้นตำให้ได้ ยี่สิบห้า ครั้งครับ และก็เทหินลงไปในชั้นที่สองครับสองในสาม แล้วก็กระทุ้ง ยี่สิบห้า ครั้งครับ กระทุ้งไปเรื่อยๆนะครับ ให้ครบ ยี่สิบห้า ครั้ง หลังจากนั้นก็เทหินรอบที่สามครับ หลังจากนั้นเนี่ยต้องปาดนะครับ แล้วก็กระทุ้งอีก ยี่สิบห้า ครั้งครับ หลังจากนั้นก็นำไปชั่งครับ นี่คือจะได้แบบแน่นครับ ครับการชั่งแบบหลวมนะครับ คือเทหินไปให้หมดเลยนะครับ หลังจากนั้นปาดออกแล้วก็นำไปชั่งครับ